เณรเอ็มยังบ่สิกดอก พาแม่ไปหาหมอตัวมื้อนี้ เราขึ้นฮอดหมอหมอนัดเราหมอโรงพยาบาลวรินทร์พุ่น <laughs> กินหยังแม่ กินหยังล่ะนั่น
ไอติม
ไอติมบ่ซะแซ่บบ่
แซ่บ
เออแซ่บอยู่แล้ววะ เฮาก็ฮอดแถว
กับอันนี้ก็คือ
สว่างวีระวงศ์ล่ะ
นมสดปั่น
กับนมสดปั่นอ่า
แนวมัก
แนวมักแนวมัก ไอติมกับนมสด
ไอติมมักแต่อันนั้น
นมสดปั่น
เนตรผสมชา
เออมีแม่
กินหลายนอนบ่หลับ
<laughs>
ยังกับพ่อยว่าปับบ่กินเลย
เอออ้าว แม่มีความสุขละได้กินไอติมอืม แม่อาจก็ไปนำ พาแม่ย่างหาหมอเด้ คุณพี่ก็ไป หาเฮ็ดธุระระหว่างแม่พบหมอก็ดี
บ่นั่นแล้ว
<laughs>
ไปสองคนก็คนขับรถไปว่าทำแม่
อืม นั่นล่ะ แวะกินข้าวปุ้นเศร้าแล้ว กินไอติม แถมนำ โอเค พาแม่เลาะต่อกันไปพิมูลได้บาทนี่ไปเข้ากรอบพระ <laughs> แม่ก็สิไปย่างตลาด
แนวมักแม่
แนวมักอืมโอเค
เขาบอกว่า
โอเค